เอาละสวัสดีทุกท่านนะครับนี่กับผมแคสเตอร์ครับจะมา cast เกม The Mask Singer Fighter นะครับผม โอเค เริ่มกันเลย versus versus ซี พี ยู ครั้งที่แล้วผมเล่นหน้ากากสีแดงไปใช่ไหมครับนี่จะมาเล่นหน้ากากอีกาดำกันครับ อีกาดำเอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้เจอกับอีกาดำอีกาดำเจอกับเมียมันแล้วกัน มังกร มังกรใช้ขวานเลยเหรอ อีกามังกรอีกาอัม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 ตรัมอัมอัมตาตรตาตาตรอุ้ยขอประทานโทษด้วยครับ เราเห็นบอกโหดดีนะอีกาดำนี่นี่นี่ combo combo เฮ้ย combo กลางกลาง combo กลางปิดฉากแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจมตีโจมตีอือ เค โอ ไปซะอีกาที่โหดกว่าทุเรียนในด้านการโจมตีนั่นเนี่ยรบถูกโจมตีโอ้ยเอาเล่นไรเล่นไรเล่นไรกูนี่ฮะเล่นไรสัตว์กูกระโดดไม่ติดเอาติดละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจมตีเออเตะรักเสด็จเฮ้ยแนวคิดอะไรเนี่ยแนวคิดจากชีวิตคุณหรือไงโจมตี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 ไฟนอลเวนโดอือ เค โอ อีกาดำ wins นิวแมนโอเครอบที่สองอีกาดำจะมาสู้กับโดรนแล้วกันโอ้โหโดรนดาบ Star Wars โอเคเริ่มได้เลย โจมตี ทำอะไรกับเมียกูในอดีตเอาไว้ในหนังสือการ์ตูน โจมตีโจมตีโจมตีแปดฮิตแปดฮิต อือ ตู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  ตุ่ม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  นี่ครับตบจนตาย สัตตบแทงจนตาย เค โอ winner perfect round two fight ฮ่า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  เนี่ยอีกาดำมันเกรียนน่ะ รอคนกระโดดอย่างเดียวจบเลย Final Window เฮ้ยอืม ตีกูเหรอตี จุงตีกูเหรอ โอ้โห อืมมันเร็วกว่า แต่โดรนจะเร็วกว่าฮะ วิโทษทีครับ Final Window King Slat เค โอ อีกาดำ wins เริ่มต่อเลย อีกาดำ ปะทะกับ คู่ปรับตัวฉกาจ หน้ากากทุเรียน เนื่องจากเมื่อ part ที่แล้วผมเล่นหน้ากากทุเรียนไปแพ้หน้ากากอีกาดำครับ อุ้ยโทษด้วยครับ อีกาดำบอกขอจัดอีกสักรอบละกัน เมื่อตอนนั้นครับเจอกันตอนแรกเลยครับ โอเคเริ่ม ไฟ รอมันกระโดดก็พอ Final Window เจอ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  ฮ่าฮ่าฮ่า ท่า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  Final Window เฮ้อ เค โอ อย่างง่ายได้ Knock out perfect round two ฮึ โอ้โหลอยลอยบนอากาศ ตบ ไฟโอ้โห มัง Final เว้นกูได้เหรอ Final Window ไอสัตว์ใช้ Final เว้นไม่ได้ โอเคใช้เลย Final เวนตู้ King Slap โอเค อีกอ่ะครับเวท ผมเห็นว่าคลิปนี้มันสั้นไหมครับผมเลยจะเอาอีกสักยกหนึ่งนะครับ โอเค กระดำเก่งจับ อินซีแล้วกัน อินซีในทะเล ในเห็น โอ้ยโทษทีครับ โอเคครับเล่นต่อเลยครับผม เล่นต่อเล่นต่ออือหือ อินซีโอ้โหหมัดโอ้โหตบตบหน้าตบหน้าตบหน้า อย่าตบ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  เออไหวบอลเกงกี่หรอไฟนอลเวนดู เออ โจมตีโจมตี สีฮิต โอ้โหอย่าอย่าอย่าตบหน้าอย่าตบหน้าอย่าตบหน้าอย่าเจ็บนะ เจ็บนะมึง อือเค โอ เต็มเต็ม รอบสอง สู้ อย่าตบอย่าตบอย่าตบหน้าอย่าตบหน้าอย่าตบหน้า อย่าตบหน้าอย่าตบหน้า ตบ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 หน้ากูดีนะ Final Duendo King Slato ตาม Final Duendo เค โอ น็อกเอา อีกาดำชนะ ครับใครที่ชอบไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เพื่อนกันด้วยถ้าใครอยากเล่นผมจะให้ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับแล้วก็อย่าลืมมากดไลค์แฟนเพจของผมด้วยนะครับพอดีผมสร้างแฟนเพจใหม่แล้วครับแล้วก็ใครอยากจะคุยกับผมก็ add add เฟซบุ๊กส่วนตัวผมได้นะครับ สวัสดีก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย